ครับตัวนี้เป็นกีตาร์ยี่ห้อ Yamaha นะครับ รุ่น เอฟ จี สองศูนย์สอง นะครับตัวนี้เป็นทรง โอ เอ็ม ครับ top เป็นสเปคไม้เป็น All Lame นะครับ top เป็น spruce backside เป็น American walnut ครับ นี้คอก็เป็นมะฮอกกานีครับ ลูกบิดเป็น แบบฝาครอบนะครับ เป็นแต่ตอนนี้คือฝาครอบเขาถอดออกนะก็กลายจะเป็น มันก็เป็น open gear นะครับ นะครับ โลโก้ก็ปั๊ม Yamaha นะครับ ตอนนี้ฝาปิด truss rod ก็เปลี่ยนมาใหม่นะครับ bridge ก็เป็น rosewood ครับ fingerboard เป็น rosewood เหมือนกันนะครับ นี้สายเปลี่ยนใหม่เบอร์ สิบเอ็ด ครับ touching อยู่มา สองจุดเจ็ด ครับ touching ต่ำเป็นง่ายครับ saddle ก็ยังเหลือปรับได้อีกนะครับ ตัวดวงสภาพก็ไม้หน้าไม้หลังก็มีริ้วรอยรอยถลอกบ้างนะครับ เดี๋ยวลองดูใน ในโพสต์ได้นะครับ ลองฟังเสียงดูครับ ครับเสียงก็ประมาณนี้ครับสำหรับ เอฟ จี สองศูนย์สอง นะครับ ขอบคุณครับ